เดี๋ยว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 แกเป็นใครเดี๋ยวคำเตือนก่อนดูวิดีโอนี้อย่าลืมนอนระหว่างดูด้วยนะครับ อรุณสวัสดิ์คนนอนดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน The Coma part ที่ แปด ใช่เปล่าแปดเนาะใช่แปดแหละ เอ่อตอนนี้เราต้องไปไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อนเป้าหมายปัจจุบันตามหาคีย์การ์ดของเจ้าหน้าที่โดยค้นหาภายในโรงพยาบาล ชิบหาย ในโรงพยาบาลเหรอ ตายแล้ว โอ้โห หลายชั้นซะด้วย ถ้าคีย์การ์ดก็ต้องอยู่ห้องเจ้าหน้าที่ มีเปล่ามีห้องเจ้าหน้าที่หรือเปล่า มีไหมจ๊ะ ไม่มีแฮะเดี๋ยวเราสำรวจไอ้ด้านบนไอ้ชั้น เอ นี่ก่อนแผนกผู้ป่วย เรามาสำรวจก่อนดีกว่าเนาะ คีย์การ์ดไปซ้ายสุดมีทางบันได เฮ้ยไอ้นี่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  ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดเลยนี่อะไร ไม่ขีดไฟ เอ๊ะ ได้ได้ยินเสียงไหมครับเมื่อกี้ คนนอนดูได้ยินเสียงเท้าไหม มันดักเราอยู่นะเชอรี่ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในห้องน้ำก่อน จำได้ว่าในห้องน้ำมีทางขึ้นไป ไปยังไปไปแล้วเนาะ เสียงเท้าไปแล้วเนาะ เฮ้ยเอ้ยอะไรอะ เหมือนห้องนี้เป็นห้องคราฟของ เออเออเอออันนี้เราคุยกับน้องไปแล้ว ไม่ได้เราจะบอกชื่อตัวเองไม่ได้ อันตรายอันตราย เกิดมหากรรมโลกแตก โอ้ยเอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก ห้องน้ำผู้ชายไอ้เดี๋ยวก่อนไปห้องน้ำผู้หญิงก่อนไป save ก่อน โอเค save ทุกอย่างก้าวนะจ๊ะ เฮ้ย ไอ้กล่อง กล่องนี่เรายังไม่ได้เปิดช่างเถอะ เออขึ้นไปด้านบนเลย โอเคตรงนี้จุกได้ไม่มีปัญหา ดังนั้นผีตะคุบขา ตรงนี้มีบันไดด้านขวาด้วยเนาะ เอ้ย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 อะไรอะ ทำไมทำไมมีรูนอน เข้าไปหน่อย เอ่อนี่ไอศูนย์การแพทย์ B มีโพรง ตรงนี้ ไม่มีทางออกไปประตู ทางเชื่อมไปไหนเนี่ย ชั้นล่างก็คือไอ้ที่เรามาเอาน้ำมนต์ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย ที่เรามาเอาน้ำมนต์ ตรงนี้มีสามกล่องเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะจ๊ะ ว่าจะมีอะไรให้เราใช้ได้บ้าง ผ้าพันแผล อันนี้เลยเงิน นี่ล่ะ ขอของดีๆหน่อย อยากแก้พิษ ไอ้บ้าเอ้ยมีหมดแล้วอะ ฉันอยากได้น้ำ น้ำบำรุงร่างกาย ว่านี้เหรอมั้งเนาะ ออกไปด้านนอกไม่ได้ด้วยแปลว่านี่คือทางทางรัฐ ทางรัฐของเรา โอ้โหเข้าไปไม่ได้ด้วย จะได้ว่าไอ้ด้านนอกมีตัวไอ้ เยอะแยะไอ้ตัวขาแหลมๆนั่นน่ะนี่ไงจงมอดไหม้ไปซะ เฮ้ออุ้ยเสียงเมือกจับเจ็บจับเจ็บ อุ้ยอุ้ยมันทุบอะไรทุบอะไร โอเค เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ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  โดนเลยโดนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ใจเย็นใจเย็นเอ้ยมาเลยมาซีเข้ามาเลยยังไงเห็นมือเห็นมืออาจารย์อยู่ เห็นมืออาจารย์อยู่ หายใจหายใจอะไรดังเอ้ย นึกนึกว่าจะกระชากคอ เราปึ๊บเออตัวไม่โดนหน่อยดิ เพราะฉันนั้นแนบเนียนเฮ้ย พิษเหรอ เข้าไม่ได้ เอ้ย ตกใจหมดเงาเหรอ อันนี้ห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัดอ้าวแล้วหมอหายไปไหนข้างล่างยังอยู่บนเตียงผ่าตัด ภาพจากการผ่าตัดที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลย เออ มันมีแค่นี้เหรอ นี่คือประตูเข้าไป แต่เราเข้าประตูนี้ก่อน อ๋ออ๋ออ๋อนี่คือที่ซ่อนเหรอ ใช่ประตู ชึบ ตรงขวาไม่มีในภาพผ่าตัดเอ็กเรย์ไอ้คนไข้ไม่ ไอ้พาร์ทที่แล้วหรือเปล่า ออสโซเฟียสี่สิบปีเพศหญิงภาวะโคม่า อ๋อเจ้าติดโคม่าเหมือนกันเลย เฮ้อเฮ้อ กล่อง ไวไฟ โอเคเหลืออีกสี่กล่อง บันทึกอะไรเอ่ย ขออ่านหน่อย สายเอ๊ะไม่ใช่สิลมสงบก่อนพายุโดยมินซูมือปราบวิญญาณเริ่มทำงานทันทีที่พวกเขามาถึงคำถามของพวกเขาช่วยทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งเมื่อพวกเขาถามถึงการเผชิญหน้ากับอัมบราฉันก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นและบอกพวกเขาว่าครอบครัวนั้นเพิ่งย้ายมามาใหม่ เรามือปราบวิญญาณขอให้ฉันพาพวกเขาไปที่นั่น ในวันถัดมาก่อนที่จะออกเดินทาง ท่านบิชอปได้นำขวด น้ำให้ฉัน สิ่งนี้คือน้ำมนต์แห่งการชำระล้าง พวกเราสามารถใช้มัน ได้แค่ภายในมิติแห่งเงามืดเท่านั้น จงจำคำสอนและประกอบพิธี Exorcist เรามือปราบวิญญาณจะช่วยชี้แนะคุณ พวกเขาดูวิธีการของพวกเรา ว้าว อะไรกันเนี่ยมินซูนี่คือ เออใครวะลืมแล้ว <laughs> จำจำไม่ได้แล้วว่ามินซูคือใคร เดี๋ยวเราไปซ้ายสุดเนาะซ้ายสุดขึ้นไปด้านบน เออ เออนี่คือศพ นี่คือที่จุก มีเสียงเท้าจ้ะไม่มีเนาะ ไปเลย อ่าฮ่า ไอฉัด <laughs> ไอฉัดเอ้ย ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ฮะพี่น้อง เอาแล้วเราเราต้องไปทางประตูนี้แน่นอนอะ แต่มันไปไม่ได้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำได้ว่าไอตัวไอขาแหลมๆนั่นมันเข้ามาในห้องไม่ได้ มันได้แต่ลาดตระเวนนอกห้อง แต่ว่าเราขึ้นไปชั้นสูงกว่านี้ไม่ได้งั้นเหรอเพราะด้านขวาก็เป็นทางปิดตายเหมือนกัน เอหรือว่า ด่วนลงลงไปด่วน ลงไปชั้นหนึ่งก่อนเนาะ เอ้ยเอ้ยแทงฉันไม่โดนดิฉันมือไวกว่า ไปเลยไปเลยตรงนี้แหละ มีอะไรตรงขวานี่เอาขึ้นไปไม่ได้เหมือนกัน เอ้ยด้านบนนั่นไปไม่ได้ เออหาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ด เดี๋ยวลงไปเอ่อ เอ้ยเสียงเสียงอาจารย์ เสียงอาจารย์เดิน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเข้ารูนอน เข้ารูนอนนั่นเข้ารูนอน ฮึบฮึบ โอ้ เข้ารูนอนมาอยู่ชั้นสี่ ห้องล่างสุด ห้องล่างสุดนี่ปลอดภัยอยู่ ไม่มีปัญหา อ้าวทำไมแผ่นไม้โดนปิดอ่ะ แปลว่าต้องทางนี้แน่นอนถ้าแผ่นไม้โดนปิด โอ้ พวงมาลัย เต็มเลย พวงพวงดีด เสียงใครเคาะอะไรใครใครอยู่ช่องแอร์ ใครอยู่ช่องแอร์ครับ ฮัลโหลได้ยินไหมจ๊ะ มีใครอยู่ช่องแอร์ไหมครับ นี่ห้องอะไร เข้าไม่ได้ มีสองศูนย์หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะเห็นแล้วเปล่าเห็นแล้วเปล่าเมื่อกี้ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยอยู่ดีอาจารย์ก็ตกลงมา ไปหรือยัง เก็บก๊อบเก็บก๊อบเก็บ ไปด้านขวาแล้ว หายไปยัง ไปแล้วนะ โอเค ไอ้จาน ไอชิบหายไอชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยฮึบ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 มาเลยมาเลยอาจารย์มาสิมาสิอาจารย์ไม่เห็นผมหรอกโอ้ผมผมเนียนมากเนียนมากขนาดผมอยู่ในที่มืดเพียงเล็กน้อยอาจารย์ก็มองไม่เห็นผมแล้วเอาอาจารย์ไปแล้วเหรอไปไวจังอะ ไอชิบหายเอ้ย เอออาจารย์มันดักอะทำไมต้องดักด้วยแปลว่าเราต้องวิ่งหนีเหรอ อืมเดี๋ยวคิดดูก่อนนะชั้นบนมีทางซ่อนอะไรตรงไหนไหม จะได้ว่ามี ทางขึ้นด้านบน โอเค เอาอาจารย์หายไปแล้ว อันนี้มีอะไรเอ่ยเงินหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่สิวันนี้ กด E โอเค ออกผ้าพันแผล เรามีแล้ว อันนี้ได้ป่ะเดี๋ยวเขาได้แฮะ กระเป๋า เหรียญ แล้วกล่องนี่เอ้ยกระดาษที่ถูกฉีก อันนี้มันลอยอยู่ เราครบทุกแผ่นยังโอเคเหลืออีกสองแผ่นเนาะ เผชิญกับปีศาจใช่ไหมเมื่อกี้ เออ อันไหนอะเผชิญปีศาจโดยบินซูเนาะ คุณจะสวดภาวนาที่ที่มันก็ไร้ประโยชน์ เจ้าสิ่งนั้นหัวเราะฉันถามเจ้าสิ่งนั้นว่าฉันกำลังพูดอยู่กับใครรอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอชื่อของฉันคืออัมบรา พวกเราคือเงามืดเจ้าปีศาจนั่นหยิบยกเรื่องราวในชีวิตของฉันมาพูดเหยียดหยามและ ด้วยถ้อยคำหยาบคายตอนที่ฉันยกมือขึ้นจะกล่าวคำสวดภาวนามันก็จับแขน ของฉันไว้แล้วเหวี่ยงฉันไปอีกฝั่งของห้องโดยกำลังพลังเอ้ย ด้วยพลัง พละกำลังที่เหนือมนุษย์ ตอนนั้นเองที่ฉันได้รู้ว่าพลังของมันแกร่งกล้าเกินกว่าที่เราจะต่อกรมันได้ฉันจึงรีบออกไปขอความช่วยเหลือไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะแปลกเพียงใดแต่ฉันรู้ ว่าทางที่ดีที่สุดคือการรายงานเรื่องนี้ให้กับท่านบิชอปโดยตรง โอ้ดีแล้วดีแล้ว เจ้าต้องขอความช่วยเหลือไงล่ะ งานศพใครเยอะแยะเนี่ย เป็นโบสถ์เหรอทำไมโบสถ์อยู่ใต้ ใต้โรงพยาบาลล่ะ แปลก <laughs> แปลกแฮะ โอ้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไอ้กล่องนี่ ไอ้กล่องนี่ ไอ้กล่องนี้เราสำรวจไปยังอะ ลืมเลย เฮ้ยน้ำแร่ ฉันฉันอยากได้น้ำแร่ เอ้ยน้ำเปล่าแหละ แต่ชอบเรียกว่าน้ำแร่เพราะมันฟื้นฟูพลังกาย เออ เฮ้ เจ๋ มีใครอยู่จ๊ะ มีใครอยู่ไหมคะ อยู่ไหมอยู่ไหมจ๊ะเอ้ยอะไรอะ เฮ้ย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 มาสิมาสิมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เอ้ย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  ฟึบฟึบฟึบ อู้ฮ่าฮ่าฮูฮ่าฮ่าอู้อู้อาอาเฮ้ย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  จะไปยังไปเรียง ไปแล้วเนาะ ไปไวเหมือนกันแฮะมาไวไปไว เสียงตีนก็ดังจังเลยจานเอ้ย นี่อะไร ไปพริกไทย เข้าไม่ได้ นี่คือทางไป B ชั้น B เออไอ้นั่นก็ระเบิดใส่ นี่ห้องหนึ่งศูนย์สอง มีห้อง save ด้วย save ไว้ก่อนนี่คือลอยไปหมดอ๋อนี่คือห้องที่เรามาน้ำหมดนี่ ไม่ใช่ห้องล่างสุดนั่นหรอ เอ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยไวมาก เออไอ้นั้นทำไมมีคนนั่ง คุกเข่าล่ะ มีคนนั่งคุกเข่าอยู่ เข้าไม่ได้ อันนี้ก็เข้าบ่ได้ เอาแล้วฮะตานหมดแล้วฮะเหลือแต่ชั้นสองนั่นแหละที่เราสำรวจยังไม่ครบ โดนอาจารย์ <laughs> ไล่ตามฆ่า โอ้ไอ้ไอ้นี่มันรีรีไวจังเลยไอ้พิษนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ชาร์จชาร์จพลังให้เต็มก่อน เดี๋ยวเจออาจารย์แน่นอน เก็บ เก็บกิ๊บฮะไม่มีเสียงเท้าของอาจารย์ แต่ว่าเราปลอดภัยกันเหรอ เอ้ยทางนี้มันไม่มีที่ซ่อน สวัสดีครับ อ่านั่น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 ใช่จริงๆด้วย เพราะว่าอาจารย์ดักตรงนั้น เอ้ยเอ้ย ซ่อนตรงนี้ คืออาจารย์จะไม่ให้เราไปตรงนั้นเลยเหรอ เอาไงดี หายไปแล้ว อืม หรือว่าหรือว่าอาจารย์จะหวงแหนอะไรตรงนั้น อาจารย์หวงแหนอะไร นี่เข้าไม่ได้ อาจารย์ครับอยู่ไหมครับ อ้าวไม่อยู่นี่หว่า แปลว่าหมดละเดี๋ยวเราไปชั้นบนดีกว่า ชั้น B เราสำรวจชั้น C หมดแล้ว โอ้โอ้เออเยอะเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยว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 แกเป็นใครเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย ไอ้ขีดไฟ เอ้ย ไอ้นี่นี่ แก มึงอาจมาดักฉันงั้นเหรอ โอเคชั้น B ตามหาขีย์การ์ดเจ้าหน้าที่โดยค้นหาภายในโรงพยาบาล โอเคชั้น C เรียบร้อยแล้วเหรอชั้นนี้เนาะ เอ ทู บี ทู เอ ทู เดี๋ยวสำรวจชั้นนี้ก่อน สำรวจชั้นนี้ เอ้ย ค่อยๆเดินไปดีกว่าเสียพลังงาน งานเอ้ย ช่วยขอขาฉันสิขอไปโดนในนี้ที่มันตกลงมา คราวที่แล้วหรือเปล่าอาจจะไม่ผิดเอ้ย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  เอ้ย โอเคมันชอบมาตรงนี้จำไว้ เอ้ยเอ้ยตุ่ม มันแพ้พิษไปแล้ว ไอพิษเต็มอากาศ โอเค ลงไปด้านล่างไม่ได้เหรอ ได้แฮะ แปลว่าต้องมาทางจากไอ เอ สอง ด้านบน ก็คือทางเลื่อนด้านบนเอ้ยกระตุกอะไรอะกระตุกกระตุก เฮ้ยกระตุกอะไรอยู่ดี frame drop เฉยเลย อันนี้ลงไปชั้นล่างได้นี่อะไร เข้าไม่ได้แฮะ เงินเหรียญเหรอ อันนี้ล่ะ เหรียญเหมือนกัน ปิดไปเอาอันนี้ มีอะไรหรือเปล่าสเปรย์ปิกไตเต็มแล้ว เออเฮ้อเฮ้อเอ๊ะเอ๊ะอะไรเมื่อกี้ไปแวบเอาไม่ใช่อะไรเหรอ มาชั้นล่างแล้วไปทางขวา มีใครอยู่ไหมคะ ขึ้นไม่ได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้โอโอเคแปลว่าชั้นนี้ไม่มีอะไรเลย มีนาหายใจรัวๆเลย แบบนี้ก็นะ เอาทางนี้มาได้เหรอ อ๋อห้อง Wi-Fi นี่เหลืออีกสี่จุด ยังเข้าไม่ได้ ชั้นใต้ดิน ระเบิดตุ้ม นี่มีจุด save จุด save save ไว้ก่อน เราก็ย้อนกลับไป เรายังสำรวจชั้น B ไม่หมดเลยเอ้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 ย โอ้โหหัวใจหัวใจเต้นตุบๆไปด้านบนใช่ไหมเดี๋ยวไปชั้นสองเนาะ ชั้นสอง โอเคมีอะไรไหมจ้าแถวนี้ เอ วัน ไปไหนอะ อ๋อตรงนี้ เอ วัน เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ นี่ไอ้ไอ้เรานะช่วยคุณหมอนี่ เอาแผ่นไอ้เอ็กเรย์ เอ็กเรย์ไปช่วยคนไข้ <laughs> คนไข้เกือบตายพวกเรา <laughs> ประจำไม่ได้ เออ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  ไปด้านขวาเรื่อยๆเลย โอ้ยโอ้ยหัวใจเต้น หัวใจเต้นอีกแล้ว ยังเปิดไม่ได้อะเรายังไม่มีคีย์การ์ด ต้องหาคีย์การ์ดภายในโรงพยาบาล แล้วมันอยู่ห้องใดอะ ห้องนี้หรือเปล่าจ๊ะมีไหมจ๊ะไม่มี เอาเอาแล้วเราหาคีย์การ์ดไม่เจอครับพี่น้อง จะสุดขอบทางแล้วนะ เข้าไม่ได้สักห้องเลย ห้องน้ำนี่เข้าได้ อันโยอันโยอันโย ไม่แค่ห้องนี้ที่เข้าได้ แปลว่าชั้นนี้ก็ไม่มีอะไร ห้องน้ำชายก็เข้าไม่ได้ด้วยเอ้ยมันจะปวดขา เออ นี่ตู้กดน้ำ ใช่ตู้กดน้ำสิ ตู้ขายของ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เปิดไม่ได้สักห้องเอ้ยห้องน้ำชายเปิดได้ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ Wi-Fi กล่อง Wi-Fi ยังเหลืออีกสี่กล่องอะ แล้วกล่อง Wi-Fi สี่กล่อง อ่าครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ผู้ป่วยผู้ป่วยห้องนี้เปล่าประตูล็อก ถ้าจะต้องหาคีย์การ์ดที่โรงพยาบาลลองไปหาที่ห้องผู้อำนวยการน่าจะดีที่สุด โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีนะพวกเรานี่แบบบังเอิญเจอกันอยู่เรื่อยเลยนะ บังเอิญก็เฮียแล้ว ยังกับบุพเพสันนิวาสเลย ดายอนนี่เธอแอบตามฉันมาเหรอ โหไม่มองโลกในแง่ร้ายไปหน่อยเหรอ อีกอย่างเธอไม่ควรจะพูดแบบนั้นกับคนคนที่เอ๊ะคนคนเดียวที่เปิดประตูให้เธอได้นะ เดี๋ยวนะเธอเปิดประตูให้ฉันได้เหรอ เธอคิดเหรอว่าที่ล็อกแค่นั้นจะหยุดฉันได้น่ะฉันนี่แหละเจมส์บอนด์ <laughs> และครั้งนี้เธอต้องการอะไรน่ะ เธอก็น่าจะเห็นนะว่าฉันแบบกำลังเจอปัญหาใหญ่อยู่น่ะ ฉันจำไม่ได้ว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ทุกอย่างในหัวฉันมันตีกันไปหมด ฉันรู้ว่าฉันเพิ่งล้อเธอเรื่องที่เธอจำความจำสั้นไปเพราะงั้นฉัน มันเลยแบบเออกากระอ่วนสุดๆเธอรู้จักโรงพยาบาลเซวาดีอยู่แล้วนี่ ว่าไงน่าใจ น่ะนะมีนะช่วยเพื่อนที่รักของเธอหน่อยสิ ฉันจะช่วยเธอแต่เธอต้องเปิดประตูนี้ให้ฉันด้วยตกลงไหม ฉันเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะแล้วเจอกันนะ เอาละครับเราได้เป้าหมายใหม่มาแล้วทุกครั้งที่ฉันเจอเอ้ยที่ฉันมาเยี่ยม ยองโฮที่นี่ดายอนมักจะมาเป็นเพื่อนฉันเสมอแต่ทำไมร่างเงาของเธอถึงได้ดูสับสนกับเรื่องนี้กันนะ เราอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ไปด้านขวาดีกว่า ไปสำนักงานแพทย์ตอน ค่อยเดินไปค่อยเดินไป ค่อยเดินไปตัวฉันเอ้ยระเบิด เฮ้ยทำไมมันเรืองแสงงั้นล่ะ ใช่หรือเปล่าเออที่นี่แหละดายอนมักอยู่กับฉันตรงนี้ อ้าว นี่ฉันเออเดินข้ามไปบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อย่ากังวลไปเลยมีนะทุกอย่างจะไม่เป็นไรหรอกโรงพยาบาลเซวาน่ะเป็นสถาน เอ้ยเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโซลเลยนะ เราไม่สามารถหาสาเหตุหรืออาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาอยู่ใน ภาวะโคม่าได้ มันดูเหมือนกับว่าอยู่ๆยองโฮก็ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่รู้สึกตัว พวกเราจะคอยสังเกตอาการของเขาเพื่อดูความปลอดเอ้ยเปลี่ยนแปลงต่างๆต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆแต่ทางเราทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้แล้ว มีนาฉัน ฉันเสียใจด้วยจริงๆนะ ขอโทษนะคะคุณคือพยาบาล พักใช่ไหมคะรบกวนช่วยนัดคุณหมอสเวให้หนูหน่อย ได้ไหมคะ ดายอน อืมไม่ใช่ว่าเธอมีนัดกับคุณหมอวันนี้หรอกเหรอ อ๋อคือว่าเรื่องนั้นหนูหนูไม่ได้ไปเจอเขานะคะ วันนี้หนูต้องอยู่ข้างๆมีนาเธอรู้อาการของยองโฮแล้วเธอเสียใจมาก โอเคเข้าใจแล้วทางเรามีเบอร์โทรศัพท์ของเธออยู่ เดี๋ยวถ้าคุณหมอสะดวกตอนไหนจะแจ้งเวลานัดไปนะ ได้เลยค่ะ ดายอน นี่เธอยอมพลาดเรื่องสำคัญเพื่อมาอยู่ข้างฉันงั้นเหรอ เราจะหาข้อมูลคนไข้เพิ่มเติมได้จากที่ไหนบ้างนะ หาประวัติศาสตร์ของดายอนก็คือห้องเอกสาร ห้องเอกสารเด้อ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 นี่ไง ฟึบฟึบ เอา ฟึบฟึบฟึบหมดยังหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยังจ๊ะเอกสารพวกนี้เป็นของดายอนดูเหมือนว่าเธอจะมาที่นี่ บ่อยนะ จากผลตรวจประเมินทางคลินิกสรุปได้ว่า มีผู้ป่วยอาการเครียดแบบฉับพลัน การรักษาโดยใช้วิธี เอ้ยวิธีจิตบำบัดจะช่วยระบุสาเหตุและบรรเทาพฤติกรรมที่อาจก่อให้เกิดปัญหา เอ้ยมีปัญหาทางจิตเหรอนายแพทย์สเว อะไรน่ะมันไม่จริงใช่ไหม ผลการประเมินทางจิตเพราะว่าผู้ป่วยมีภาวะผิดปกติทางจิตใจอย่างเอ้ย หลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ พี ดี เอส ดี อันเป็นผลมาจากสภาพอารมณ์ที่มีต่อสัมพันธภาพระหว่างบุคคลในวัยเด็กและอาการบาดเจ็บทางกายภาพ ผู้ป่วยได้รับยารักษาโรคซึมเศร้าและจะมีการนัดพบแพทย์เพื่อให้คำปรึกษาเพิ่มเติมในครั้งต่อไป บาดแผลในวัยเด็กงั้นเหรอเธอแบกเรื่อง เธอแบกรับเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอดแถมเธอยังไม่เคยพูดถึงมันเลยสักครั้ง มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่นะดายอน ใช่แล้วไอ้คนโรคซึมเศร้าที่ไม่บอกอะไรเลยเนี่ยน่ากลัวกว่าไอ้พวก อะไรนะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไอ้แสดง เรียกร้องความสนใจ โอ้ยมาแล้วไทซีว่าอะไร หลังจากที่เธอเดินออกไปฉันจำได้ว่าทันที เลยว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันต้องมาเจอเธอยังไงล่ะตลกดีนะว่าไหม ไม่ใช่หรอกดายอนฉันรู้เหตุผลที่แท้จริงที่เธอมาที่นี่ ทำไมเธอทำหน้าอย่างกับว่ามีคนมาขโมยงานของเธอไปส่งอาจารย์แบบนั้นล่ะ ดายอนเธอมาปรึกษาจิตแพทย์ที่นี่เป็นประจำมาตั้งนาน ทำไมเธอถึงไม่เคยบอกฉันเลยล่ะมันเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ข้างเธอเสมอนะ ปรึกษาจิตแพทย์ เดี๋ยวก่อนนะ ที่เธอคิดว่าฉันมาที่นี่เพราะฉันแปลว่ามีอาการทางจิตเหรอ ไม่เธอไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงสักหน่อย เพราะเธอ ฉันถึงมาที่โรงพยาบาลฉันติดอยู่ที่นี่ นั่งฟังเธอร้องไห้เรื่องของยองโฮเป็นชั่วโมง ฉันไม่ใช่คนที่ต้องมาปรึกษาจิตแพทย์สักหน่อยและฉันก็ไม่ได้ถูกทารุณด้วย ดายอน ฉันยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะ
난 피해자가 아니야.
ฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อเด็ดขาด เอาไปแล้วเหรอ ดายอน ทำกระดาษแผ่นนี้ตกไว้คุณได้รับผลสอบของมีนา โอเค save จ้า เรา save เอาไว้พอแค่นี้ก่อนเนาะ รู้สึกว่า part นี้เราเดินวนมา นานมากเลย ก็ขออภัยด้วยนะคนนอนดูถ้าไม่ชอบก็บอกก็ได้หรือมีคำแนะนำหรือให้แก้ไขอะไรก็บอกก็ได้นะจะได้ไปพัฒนาในคลิปต่อไป คนนอนดูครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์นะ